สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast EP ที่ 129 นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของการประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตานะครับ ซึ่งมักจะมีหลายๆคนนะครับ ถามว่าถ้าเราเป็นคนไม่เก่งนะครับ พูดไม่เก่งนะครับ เวลาเราไปนำเสนอสินค้าหรือว่าเราไปแบ่งปันประสบการณ์ของสินค้าเนี่ย แต่เอ๊ะทำไมคนเนี่ยก็ไม่ได้สนใจนะครับ มันก็เลยทำให้เราสรุปว่าจริงๆ เป็นเพราะว่าเราไม่เก่งหรือเปล่านะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ เวลาที่เราพูดแผนธุรกิจเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเราพูดแผนไปแล้วแต่ว่าคนเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจในสิ่งที่เรานำเสนอได้ แล้วเราก็สรุปว่าอ่ะมันคงเป็นเพราะว่าเราไม่เก่งนะครับ เราก็เลยคิดว่าแบบนี้เราจะประสบความสำเร็จได้เหรอในเมื่อเราไม่เก่งนะครับ วันนี้เนี่ยก็เลยจะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้กันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูก่อนนะครับกับคำว่าเก่งนะครับ เก่งเนี่ยนะครับมันหมายถึงหรือว่ามีความหมายในแบบไหนบ้างนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เชื่อว่าหลายๆคนก็มีมุมมองที่คล้ายๆกันนะครับ เวลาเราพูดถึงคำว่าเก่ง เช่น การมีความรู้มีความเข้าใจ มีทักษะ มีความสามารถในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือว่างานใดงานหนึ่งเนี่ยได้อย่างลึกซึ้งได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เช่น เราอาจจะเคยได้ยินว่าเด็กคนนี้เก่งคณิตศาสตร์นะครับ เด็กคนนี้ก็ต้องมีความรู้มีความสามารถในด้านคณิตศาสตร์ ในด้านตัวเลขนะครับ ซึ่งทำให้คนอื่นเนี่ยมองว่าความสามารถของเขานั้นเนี่ยมันดูโดดเด่นมากๆนะครับ หรือว่าคนคนนี้ว่ายน้ำเก่งนะครับ จนได้เหรียญทองเนี่ยเราก็อาจจะสรุปว่าเขามีความรู้มีความสามารถที่มีทักษะโดดเด่นทางด้านการว่ายน้ำจนทำให้เขาสามารถประสบความสำเร็จหรือว่าได้รับชัยชนะในการแข่งขันได้นั่นเองนะครับแต่นั่นก็คือความรู้สึกของคำว่าเก่งในแบบทั่วๆไปนะครับ กลับมามองดูในธุรกิจเอมตากันบ้างนะครับ คุณหมอว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงเราจะมองว่าตัวเราไม่เก่ง แล้วเราจะสำเร็จในธุรกิจเอมตาได้เหรอความจริงมันก็คือการที่เราจะเข้าใจกระบวนการการสร้างธุรกิจเอมตาทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับทุกๆคนเนี่ยก็จะเริ่มต้นเหมือนกัน คือไม่มีใครนะครับที่จะเข้าใจกระบวนการทั้งหมดได้ตั้งแต่ต้น แต่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้และทำความเข้าใจเป็นขั้นเป็นตอน เราไม่สามารถใช้เวลาแค่1วัน1สัปดาห์หรือแม้กระทั่ง1เดือนนะครับแล้วจะบอกว่าเราเข้าใจวิธีการทำธุรกิจเอมตาได้ทั้งหมดแล้วนะครับเราจำเป็นนะครับที่จะต้องจัดเวลาในการเรียนรู้ธุรกิจอย่างสม่ำเสมอและก็ต่อเนื่องการทำธุรกิจเอมตาเนี่ยนะครับเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกับการลงมือทำนะครับพร้อมๆกับการพัฒนาตัวเราเองในแต่ละด้านในที่สุดเนี่ยเราก็จะมีทักษะหรือมีความชำนาญเพิ่มมากขึ้นดังนั้นเนี่ยเราไม่ได้เริ่มต้นมาจากความเก่งคนที่เรียนจบปริญญาโทปริญญาเอกแล้วมาเริ่มทำธุรกิจเอมตาเขาก็จะต้องเริ่มต้นแบบเดียวกันหรือว่าคนที่อาจจะมีการศึกษาน้อยกว่านั้นก็ต้องเริ่มต้นแบบเดียวกันทุกคนไม่ได้เก่งในธุรกิจเอมตามาก่อนสำคัญที่ใครเรียนรู้มากกว่ากันใครพัฒนาได้มากกว่ากันแล้วก็ใครขยันมากกว่ากันดังนั้นเนี่ยจึงได้พูดว่าไม่เก่งก็สำเร็จได้เพราะอาจจะพูดได้ว่าทุกคนเนี่ยเริ่มต้นจากศูนย์เหมือนกันนะครับแต่คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะต้องมีคุณสมบัติบางอย่างนะครับที่จะทำให้เขาสามารถประสบความสำเร็จได้เดี๋ยวเรามาดูกัน ข้อที่ 1 เราต้องเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เวลาที่เราจะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าเรื่องนั้นเนี่ยเราจะไม่เคยรู้มาก่อนก็ตาม แต่ถ้าเราเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นว่าเราสามารถทำได้ มีความมั่นใจในตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในธุรกิจเอมตา ซึ่งมีคนพิสูจน์ให้เราได้เห็นมากมายแล้วนะครับว่าทุกคนเนี่ยนะครับสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ สามารถที่จะสร้างรายได้เดือนละแสนบาท หลายแสนบาท หรือหลายล้านบาท ซึ่งก็มีคนทำให้เห็นแล้วว่ามันเกิดขึ้นได้ มันเกิดขึ้นได้จริงๆ สิ่งสำคัญก็คือจิตใจความคิดทัศนคติ mindset ของเรา เราจะต้องมีความเชื่อมั่นว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สามารถทำได้แล้วก็สำเร็จได้ คนที่มีความเชื่อมั่นที่จะลงมือทำเขาจะลงมือทำแบบไม่มีข้อสงสัย เขาจะเคลียร์ความคิดของตัวเอง และเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็น เชื่อในสิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้มา แล้วก็ลงมือทำจนกระทั่งประสบความสำเร็จ คุณหมอว่าถ้าเราจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆอย่างหนึ่งนะครับ ก็อยากให้เราย้อนกลับไปดูตอนเด็กๆนะครับ ที่อายุประมาณ 9 เดือน 10 เดือนหรือ 12 เดือนเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นช่วงจังหวะที่เขาเรียกว่าเด็กกำลังตั้งไข่ ก็คือกำลังหัดที่จะเกาะยืนนั่นเองนะครับ แต่การยืนครั้งแรกของเขาเนี่ยเขาก็ยังยืนไม่ได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่พอยืนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยได้แป๊บเดียวก็จะล้มลงไปนั่งอยู่กับ เบาะเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเขาก็จะเป็นแบบเนี้ยแล้วเขาก็จะยืนครั้งแล้วครั้งเล่าจนในที่สุดเนี่ยเขาก็ยืนได้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครรู้นะครับว่าความคิดของเด็กตอนนั้นเนี่ยเขาคิดอะไรเขาคิดแบบไหนนะครับ แต่คุณหมอว่าเขาจะต้องมีความคิดอย่างเดียวเลย ก็คือฉันจะต้องยืนให้ได้ ฉันจะต้องทำมันให้ได้ เพราะเขาได้เห็นนะครับว่าคนรอบข้างเขาพ่อแม่ของเขาก็ยืนได้แล้วก็เดินได้ เขามีความเชื่อมั่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยเราทุกคนนะครับควรจะต้องใช้ความเชื่อมั่นที่ธรรมชาติให้มากับเราตั้งแต่เกิดเลยว่าเราอะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นว่าคนเคยทำได้ คนเคยสำเร็จได้ เราก็สามารถทำได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ และนั่นมันจะเป็นพลังให้เราเนี่ยมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจที่จะทำธุรกิจเอมตาให้ประสบความสำเร็จนั่นเอง 2 เราจะต้องเป็นคนที่มีความคิดอยากก้าวหน้า เป็นคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองให้มีทักษะมีความสามารถเพิ่มขึ้นในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราจะขายก๋วยเตี๋ยว เราต้องเริ่มต้นจากการหัดที่จะลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ การลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวครั้งแรกของเรานะครับ เราเอาเส้นใส่ลงไปในตะกร้อลวกเส้นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เอามันไปเขย่าลงในน้ำเดือดใช่ไหมครับสัก 3-4 ครั้ง แล้วก็ยกขึ้นมาเทเส้นใส่ชาม แล้วเราก็ชิมดูว่าเอ๊ะเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไง ปรากฏว่าอ้าวเส้นก๋วยเตี๋ยวมันยังแข็งอยู่เลย แล้วเราจะต้องทำยังไง แน่นอนนะครับ ก็คือเราต้องลวกใหม่นะครับ แล้วเวลาเราลวกใหม่เราจะต้องลวกแบบไหนอ่ะก็ต้องลวกให้มันนานขึ้นกว่าเดิม แล้วมันจะต้องนานเท่าไหร่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องได้ลองทำครั้งแล้วครั้งเล่าทำซ้ำๆทำแล้วก็เรียนรู้แล้วก็พัฒนาไป จนในที่สุดเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้ว่าอ๋อมันต้องลวกระยะเวลานานแค่นี้เขย่านานแค่นี้น้ำจะต้องเดือดขนาดนี้แล้วเราถึงจะได้เส้นที่มันมีความพอดีไม่แข็งจนเกินไป ไม่นุ่มจนเกินไปนะครับนั่นแหละครับคือการพัฒนาตัวเองในการลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวแล้วทำให้ก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยมันดูน่ารับประทาน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครเก่งจากการลงมือทำครั้งแรกไม่มีใครทำได้ดีที่สุดจากการทำครั้งแรก ทุกคนนะครับก็ต้องอาศัยการทำซ้ำๆเรียนรู้จากการลงมือทำของตัวเองแล้วก็ทำมันใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่ารู้จักคิดรู้จักสังเกตทำซ้ำๆทำบ่อยๆในที่สุดเนี่ยเราก็จะสามารถทำมันได้ดีขึ้นเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเนี่ยขยันออกไปสปอนเซอร์บ่อยๆเราจะเข้าใจมากขึ้นในทุกๆครั้งเลยนะครับว่าในครั้งต่อไปเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวยังไงให้เราสามารถพูดได้ดีขึ้นเราจะต้องพูดแบบไหนที่จะเปิดใจให้คนเนี่ยเขามองเห็นโอกาสในธุรกิจเอมตาให้เขามองเห็นความสวยงามของธุรกิจ ในมุมมองของการเขียนแผนธุรกิจ นำเสนอแผนธุรกิจครั้งแรกของเรากับการนำเสนอแผนธุรกิจครั้งที่10ของเราแน่นอนว่ามันต้องไม่เหมือนกันเราเรียนรู้จากการลงมือทำเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองให้มีทักษะมีความสามารถเพิ่มขึ้นเพราะเราต้องการประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาเราอยากมีชีวิตที่ก้าวหน้าต่อไปดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเก่งมาก่อนแต่เราต้องมีความคิดที่จะพาชีวิตของเราเนี่ยให้ก้าวไปข้างหน้า แล้วเราก็จะตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกๆวันข้อ3เราจะต้องเป็นคนที่มีความจริงจังกับเป้าหมายความสำเร็จใครๆก็ตั้งเป้าหมายได้ใครๆก็ประกาศเป้าหมายได้แต่จะเห็นได้ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยมีกี่คนที่ตั้งเป้าหมายแล้วสามารถทำได้สำเร็จได้มันมีเพียงคำคำหนึ่งเท่านั้นนะครับที่คุณหมอรู้สึกได้ว่ามันแตกต่างระหว่างคนสำเร็จกับคนไม่สำเร็จก็คือคำว่าจริงจัง แล้วแบบไหนที่เรียกว่าจริงจังนะครับเชื่อว่าเราพอที่จะนึกออกนะครับว่าการจริงจังก็คือ พูดจริงทำจริงจดจ่อไม่วอกแวกมีพันธสัญญามีความรับผิดชอบไม่ลังเลไม่ยอมแพ้ไม่ถอดใจถ้ายังไม่ถึงเป้าหมายโฟกัสกับสิ่งที่เราทำจนกระทั่งประสบความสำเร็จมันคงจะมีคำอธิบายอีกมากมายเลยทีเดียวกับคำว่าจริงจังแล้วเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจมันด้วยธรรมชาติที่เราเนี่ยเรียนรู้และก็อยู่กับมันมาตลอดถ้าเราลองนึกถึงภาพของนักกีฬาที่เขามีเป้าหมายอยากจะให้ตัวเขาเองเนี่ยได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของทีมชาติไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเราคิดว่าคนที่เขาคิดแบบเนี้ย เขาอยากได้รับการคัดเลือกเขาจะต้องทำตัวแบบไหนแน่นอนนะครับทุกคนพอจะนึกภาพออกนะครับเขาจะต้องเก็บตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเขาจะต้องซ้อมกีฬาทุกวันวันละหลายๆชั่วโมงเขาจะต้องทำทุกอย่างตามที่โค้ชเนี่ยกำหนดให้กับเขาเขาจะต้องไม่วอกแวกไปสนใจเรื่องอื่นนะครับเรียนรู้ทักษะในกีฬาที่เขากำลังทำมันอยู่ให้ละเอียดมากขึ้นพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นตื่นเช้าไม่ขี้เกียจออกกำลังกายฝึกร่างกายให้แข็งแรง แล้วก็ยังดูแลเรื่องอาหารการกินรักษาสุขภาพเขาจะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะพัฒนาฝีมือตัวเองแบบไหนให้มันโดดเด่นมากยิ่งขึ้นเพื่อเขาเนี่ยจะได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ดังนั้นเนี่ยนะครับในธุรกิจเอมตาถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จเราต้องจริงจังกับเป้าหมาย เป้าหมายมันจะบอกให้เรารู้ว่าเราจะต้องทำขนาดไหนเราจะต้องทำมากแค่ไหนเราต้องทำเยอะแค่ไหนเราถึงจะไปถึงเป้าหมายนะครับก็อยากจะยกตัวอย่างเช่นสมมุติถ้าเราตั้งเป้าหมายเป็น Ruby Star เราต้องการมีรายได้เดือนละ 100,000 บาทขึ้นไปการเป็น Ruby Star เนี่ยตัวที่เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญอันดับแรกเลยก็คือเราจะต้องมียอดธุรกิจทีมอ่อน 200,000 คะแนนขึ้นไปซึ่งมันจะเป็นตัวบอกให้เรารู้ว่าถ้าตอนนี้เรามียอดธุรกิจทีมอ่อนอยู่ที่ 100,000 คะแนนนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องทำเพิ่มขึ้นอีก 100,000 คะแนน เราจะต้องทำงานพื้นฐานเพิ่มมากขึ้นจากเดิมจากที่เราเคยทำมาในเดือนก่อนๆปริมาณเนื้องานของเราเนี่ยมันจะต้องมากขึ้นเท่าตัวหรือมากกว่าเท่าตัวเลยด้วยซ้ำไปเพราะสิ่งที่มันควบคู่มากับการมียอดธุรกิจทีมอ่อน 200,000 คะแนนของเราก็คือระยะเวลาที่เรากำหนดไว้ว่าเราจะประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจเอมตาระดับ Ruby Star เดือนไหนมันก็เหมือนกับนักกีฬานะครับที่เขาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเพื่อที่จะได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเขาก็จะมีเวลาเป็นตัวกำหนดว่าเขาเนี่ยจะฝึกไปจนถึงวันไหนแล้ววันไหนจะเป็นวันที่ประกาศผลว่าเขาจะได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนหรือไม่ แน่นอนนะครับเป้าหมายในธุรกิจเอมตาก็เช่นเดียวกันเราจะต้องกำหนดวันเวลาแล้วก็เดือนที่เราจะประสบความสำเร็จให้ชัดเจนและแน่นอนและเราก็ต้องจริงจังกับมันจนกระทั่งเราสามารถประสบความสำเร็จ ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เพราะเราเก่งแต่เราจริงจังกับเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ต่างหาก เป้าหมายมันจะบอกว่าเนื้องานของเราเนี่ยต้องมากแค่ไหน เวลาที่เรากำหนดความสำเร็จมันจะบอกว่าเราจะต้องเร่งสร้างเนื้องานของเรามากแค่ไหน ดังนั้นเนี่ยจริงจังมันก็คือพูดจริงทำจริงแบบขยันจริงๆนั่นเองไม่เก่งแต่จริงจังก็สำเร็จได้ข้อ4เราต้องเข้าใจและยอมรับความจริงในการลงมือทำเพื่อความสำเร็จ อย่างไม่มีข้อแม้เลยเราไม่เก่งแต่เราทำให้ครบตามความจริงเราก็สำเร็จได้ตัวอย่างที่อยากจะสมมุติอย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับเรากำลังสร้างบ้านวิศวกรเนี่ยเขาบอกว่าตามการคำนวณ หลักวิชาการที่ถูกต้องบวกกับกฎหมายข้อบังคับแล้วเนี่ยเราจะต้องตอกเสาเข็มทั้งหมด10ต้น เพื่อให้บ้านของเราเนี่ยมีความแข็งแรงเวลาสร้างเสร็จเนี่ยมันจะไม่พังลงมาอย่างแน่นอนแต่เราบอกว่าเราไม่เอาอ่ะเราต้องการตอกเสาเข็มแค่6เส้นซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้คุณบอกว่าวิศวกรเขาก็ไม่กล้านะครับที่จะสร้างบ้านให้กับเราได้เพราะเขาไม่สามารถที่จะรับผิดชอบความแข็งแรงของบ้านเราได้ เมื่อเราไม่เข้าใจและไม่ยอมรับความจริง หรือเรียกได้ว่าไม่ยอมรับในเงื่อนไขเราก็ไม่สามารถที่จะสร้างบ้านได้ หรือถ้าเราสร้างขึ้นมาเราก็มีความเสี่ยงว่าบ้านของเราเนี่ยมันมีโอกาสที่จะพังทลายลงมาได้อย่างแน่นอน ในธุรกิจเอมตาก็เช่นเดียวกัน ขอยกตัวอย่างในเงื่อนไขหรือความจริงที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ เช่น การที่เราจะเป็นนักธุรกิจเอมตาระดับ Ruby Star เราต้องยอมรับความจริงมากๆเลยนะครับว่าเราจะต้องมีขนาดขององค์กรที่ใหญ่ในระดับหนึ่งเลย ขนาดประมาณไหนที่มันจะสามารถทำให้เราเป็นนักธุรกิจเอมตาระดับ Ruby Star ได้ แล้วก็มีความมั่นคง มีความชัดเจน มีความต่อเนื่องเลย ก็คือเราต้องมีจำนวนขนาดขององค์กร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทีมอ่อนของเราเนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้อง 400 500 หรือ 600 คนขึ้นไป ซึ่งนั่นมันจะทำให้เกิดอะไรนะ มันจะทำให้ผู้คนในองค์กรธุรกิจของเราเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ในรอบของการเรียนรู้ในแต่ละรอบเนี่ยประมาณ 80-100 คนได้ และนั่นคือสิ่งที่จะส่งผลให้เกิดการเติบโตจนเราสามารถพิชิตตำแหน่ง Ruby Star ได้ แม้ว่ากรณีเนี้ย มันไม่ใช่เงื่อนไขนะว่าเราจะต้องมี 400 คน 500 คนหรือ 600 คน มันไม่ใช่กฎข้อบังคับเหมือนกฎหมายนะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับความจริง และทำให้องค์กรของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าข่ายของความเป็นจริงที่จะประสบความสำเร็จ ถ้าเรายังคงมีขนาดองค์กร 50 คน 100 คน แล้วเราบอกว่าเราจะเป็น Ruby Star เราจะเป็น Diamond Star คุณหมอว่าเราจะบอกกี่ครั้ง เราจะประกาศเป้าหมายกี่หน เราจะตั้งเป้าหมายอีกกี่ปีนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะพาเราไปประสบความสำเร็จได้ เพราะนั่นเรากำลังหลอกตัวเราเองอยู่ เราต้องยอมรับและเข้าใจ ดังนั้นเนี่ยการเข้าใจและการยอมรับความจริง และเราลงมือทำให้ได้ตามความเป็นจริง ตามเงื่อนไขหรือตามสถิติของการที่จะประสบความสำเร็จ เท่านั้นเราจึงสามารถประสบความสำเร็จได้ ความเก่งเนี่ยมันจึงไม่สำคัญเท่ากับการที่เรายอมรับความจริงในเงื่อนไข แล้วเราลงมือทำให้มันเข้าใกล้ในสิ่งที่เราต้องทำ ไม่ใช่เก่งแต่ไม่ทำ เช่นพูดเก่งมากแต่ไม่ลงมือทำไม่มีผลงาน มันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ ทั้ง 4 ข้อนี้นะครับมันเป็นพื้นฐานเบื้องต้นเลยของคนที่คิดว่าตัวเองไม่เก่งจะสำเร็จได้เหรอ เราลองกลับมาพิจารณาตัวเราเองใหม่อีกครั้งนะครับว่าตอนนี้ทัศนคติต่อการสร้างความสำเร็จของเราคืออะไร อยู่ตรงไหน ความคิดของเราเราเข้าใจถึงความจริงทั้ง 4 ข้อนี้หรือเปล่า เราจะต้องยอมรับเลยนะครับว่าการคิดและการทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น ถึงจะทำให้เราประสบความสำเร็จ ถ้าวันนี้เนี่ยเรายังคงทำแต่สิ่งที่ถูกใจ แล้วมันก็ไม่ถูกต้องในแนวทางของการประสบความสำเร็จ เราก็ต้องลุกขึ้นมารีบแก้ไขตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วเราจะเข้าใจได้ว่านะครับ ต่อให้เราไม่เก่งเราก็สำเร็จได้ แล้วพบกันที่ความสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ